สวัสดีครับ วันนี้ปังจะพามาดู สวนผักของปังนะครับ มี ฟักเขียวนะครับ ว่าจะยังคงอยู่ไหม ตั้งแต่ปังเก็บชุดแรกชุดสองไปแล้ว ยังจะออกลูกอีกไหมครับปะครับ ตามมาชมกับปังนะครับ นี่นะครับ บริเวณสวนฟักนะครับ มีเนื้อที่ว่างนิดเดียวนะครับ ตรงบ้านเช่าที่ปังน้อยอยู่ นะครับ ปังเคยถ่ายให้ดู สองสาม รอบแล้วเนาะ ปังก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า ยังจะออกลูกออกดอกอยู่ไหม นะครับ ปังพาลงสวนไปดู ตอนนี้ป่ามันก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ ฝนตกลงมานี่เขียวชอุ่มเลยนะครับ เขียวมากๆ กำลังออกดอกเยอะเลยครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ว่า โอ้โห แบบร้อนอบอ้าวมากเลยอะครับ มันไม่แดดนะ คล้ายๆฝนจะตกแต่ว่าร้อนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเก็บยอดอ่าหญ้าไปให้ปังน้อยก่อนนะครับ ปังน้อยชอบ กินมากๆเลยนะครับ หญ้า ลงไปก็ตอนแรกว่าจะตัดหญ้าทิ้งนะครับ ก็เอาไว้เผื่อปังน้อยด้วย ลมๆนะครับ เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวปังจะพาไปส่องดูลูกฟักนะครับ ว่ายังจะออกอีกเยอะไหม อันนี้เรา มัดไว้นะครับ ไว้เผื่อมันเลื้อยขึ้นมา แต่ก็ยังไม่เลื้อยนะครับ เพราะว่าปังกะว่าหมด ชุดนี้ปังจะลองปลูก เอ่อ ลูกกระทกลกดูนะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ที่น้ำมันเปรี้ยวๆอ่ะ นี่ครับ ออกลูกยังมีนะครับ นี่ชุดสามแล้วนะครับ ชุดสามแล้ว มีอยู่นะ ไปครับ เดินไปดูกัน ปังจะใช้กล่องใช้อะไรรองไว้นะครับ เพื่อลูกมันจะ ไม่ติดพื้น ทำพื้นมันจะแฉะใช่ไหมครับ ทำให้ลูกมันเน่า แล้วก็ถ้าเราเอากล่องเอาอะไรรองไว้นะครับ เป็นกล่องเป็นตะกร้าที่เราใช้แล้วตะกร้าใส่ขนมจีนนะครับ มันจะโตไวมาก ลองดูนะครับ พี่ๆ ถ้าคนไหนอยากอ่ะ ปลูกฟักอ่ะ ลองทำแบบปังดูนะครับ ถ้าสถานที่มันมีแค่นี้ เราทำอะไรไม่ได้มาก เราก็ทำได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ แค่ปังหว่านเมล็ดมันลง ปังได้เมล็ดมาจากอ่ะ ได้ลูกฟักแก่ๆมาจากสุพรรณนะครับ เขาเอามาฝากเพื่อนบ้านที่ทำกับข้าวกินด้วยกันแหละครับ เอามาฝาก พอผ่าออกลูกมันแก่ปังก็หว่านเมล็ดลงไปดูขึ้นเฉยเลยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะมาเลื้อยตามรั้ว ที่ปังล้อมล้อมไว้ให้ปังน้อยเล่นนะครับ เสร็จสรรพแล้วทั้งมะระชี้นกทั้งลูกฟักขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ปังก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนที่มันหมดลูกหมดดอกแล้ว ปังจะตัดทิ้งแล้วปังก็จะปลูกต้นกระทกลกดูนะครับ แล้วปังก็จะมาถ่ายให้ดู เอ่อ ติดตามไว้นะครับ อันเนี้ยต้นมะละกอยังไม่โตที่พักเคยถ่ายให้ดูนะครับ ดูต้นหอมปังครับ <laughs> ปังลองเสียบหัวหอมดูครับเนี่ยเกิดขึ้นมา เดี๋ยวมีโชว์ด้วย สวยมากเลยนะครับ ต้นเงาะปังก็ลองเอาเมล็ดมาเพาะดู เอามาเสียบไว้แค่สองเม็ดนะครับ ก็ได้สองต้น ปังกะว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านหัวหมากนะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกบ้านสวนหัวหมากปังเพาะไว้
อันนี้ต้นเงาะนะครับ
นี่ครับ สวยไหมอ่ะ ดูสิครับ แค่สองอาทิตย์นะครับ โตไวมากๆ เนี่ยครับ ปังจะไปปลูกที่บ้านสวนหัวหมาก อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่า ไว้ปังจะถ่ายให้ดูตอนปังเอาไปปลูกหัวหมากนะครับ กับต้นทุเรียน เนี่ยครับอันนี้ทุเรียนระยองนะที่เคยถ่ายให้ดู
ต้นทุเรียนค่ะ
เหลืออยู่ต้นเดียวตอนแรกมันขึ้นมาสองสามต้นนะครับ ปังน้อยกัดกินหมดเลย กัดกินยอดมันหมดเลยครับ แล้วก็เหลือไว้ให้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวปังจะเอาไปปลูกที่บ้านหัวหมากพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ปังก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ตามต่อคลิปหน้าด้วย สวัสดีครับ